สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวนาฬิกาพันอึดที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่นพร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน ให้เพื่อนๆได้เลือกช็อปกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ X-gear รุ่น TX ห้าร้อย ที่มาพร้อมกล่องเหล็กสุดพรีเมียม และใบรับประกันศูนย์ไทยด้วยนะคะ รุ่นนี้หน้าปัดดีไซน์เท่ไม่ซ้ำใคร ซึ่งแสดงเวลาแบบสองระบบคือแบบเข็ม และแบบดิจิตอลนะคะ มากกว่านั้นยังแสดงวันที่เดือนและวันรายสัปดาห์ นอกจากนี้รุ่นนี้ยังสามารถตั้งปลุกและจับเวลาได้ด้วยนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้คือ สามารถบอกเวลาต่างประเทศได้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ตัวเรือนทำมาจากสเตนเลสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นข้อเงาสลับด้านที่ให้ลุคหรูหราและแข็งแรงในเรือนเดียวค่ะ ไฮไลท์ของรุ่นนี้อยู่ที่ระบบไฟ auto light นะคะ คือเวลาที่เราใส่นาฬิกาไว้ที่ข้อมือ แล้วเราพลิกข้อมือ ไฟก็จะติดอัตโนมัติค่ะ โดยที่เราสามารถตั้งได้นะคะ ว่าจะแบบกดแล้วไฟติดเอง หรือจะให้เป็นแบบไฟ auto light ก็ได้ค่ะ เราจะมา test กันน้ำกันนะคะ นี่เลยจ้า น้ำไม่เข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ X-gear รุ่น TX ห้าร้อย มีให้เลือกช็อปทั้งหมดสีสีนะคะ คือสีดำ สีเงิน สีทอง และสีไทเทเนียมค่ะ heydude watch เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง ทุกเรือนมาพร้อมการใบรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี มีปัญหาเราส่งซ่อมศูนย์ไทยเลย หรือกรณีรับของแล้ว สินค้ามีปัญหา หรือมีตำหนิภายใน เจ็ด วัน เรายินดีจัดส่งเรือนใหม่ให้เลยนะคะ ซื้อกับตัวแทนบริการหลังการขาย สบายใจแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราไม่ขายนะคะ จัดไป หนึ่งร้อย ท่านแรก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีจ้า เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อใต้คอมเมนต์ หรือใน inbox ได้เลยนะคะ น้องๆรอให้บริการอยู่นะคะ